ถ้าเธออยากได้อย่างนี้เธอต้องย้อมเอง
เริ่มแล้วเหรอ สวัสดีค่ะ ไทยนิยมครามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครนะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ลูกยี่สิบเอ็ดใช่ไหม
ยี่สิบเอ็ด สิงหา
ยี่สิบเอ็ดสิงหานะคะ เป็นวันเสาร์นะคะ เป็นวันร่วมตัวของชาวบ้านนะคะ ยังไงก่อนจะไปสู่คลิปนี้นะคะ คุณแม่ขอฝากช่องคุณแม่ด้วยนะคะ ไทยนิยมครามสวยแม่สวยสกลนครจ้าเอ๋เอาหน้าให้ดูนิดนึง แต่เปิดหน้าเยอะๆไม่ได้นะคะ เนื่องจากเราต้องป้องกันไอ้โควิดใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ให้ดูหน้าว่าเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ วันนี้นะคะ คุณแม่ก็เตรียมตัวนะคะ ให้ชาวบ้านมาไร้สินค้าในราคาที่ถูกมากนะคะ ราคาผู้ผลิตนะคะ คุณแม่ก็เขาเรียกว่าที่ได้ไลฟ์ตรงนี้ก็เนื่องจากว่าคุณแม่มีช่อง YouTube ใช่ไหมคะ
ครับ
มีความปรารถนาแรงกล้าอยากไลฟ์สดได้ อยากช่วยชาวบ้านได้ และแล้วความฝันคุณแม่ก็ เป็นจริงแล้วได้แล้วนะคะ ได้แล้วสามารถไลฟ์สดได้นะคะ ก็สามารถมีผู้ติดตามยังไม่เยอะนะคะ แต่ว่าฝากด้วยนะคะ ฝากด้วยนะ ยังไม่เยอะเหมือนกับรุ่นพี่นะคะ แต่ก็ดีนะคะ ได้ไลฟ์สดแล้วนะคะ อ่าเมื่อวานสองวันที่แล้วนะคะ คุณแม่ก็เขาว่าถ้าได้ตัวนี้มาเราจะเป็นยูทูบเบอร์เต็มที่นะคะ อันนี้เขาเรียกว่า
พินครับ <chuckles> คุณแม่ยังเรียกไม่ถูก <chuckles>
พินนะคะ อ่าเขาเรียกว่าพินนะคะตอนแรกเราบอกพินคืออะไรพินดีดหรือเปล่านะคะ เราเข้าใจว่าดีดพินนะจริงๆไม่ใช่นะคะ
<chuckles>
เป็นพินที่แสดงว่าเรามุ่งมั่นตั้งใจใช่ไหม
ครับ
เรามุ่งมั่นมุ่งมั่นตั้งใจ จนเราได้รับพินมานะคะแต่คุณแม่ก็ยังไม่รู้หรอกว่าพินนี้เอามาทำอะไร
ครับ ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งนะครับ
ของ
ขั้นเกือบสุดท้าย
ใช่ไหมคะ
อ่า ขั้นสุดท้ายคือตอนที่มีเงินเข้าบัญชีเดือนแรก <chuckles>
อ๋อ แต่ตอนนี้ยังยังยัง
อานี่คือเกือบสุดท้ายแล้ว บันไดขั้นที่ เก้าแล้ว
อ๋อ เราพอเราได้พินมาปุ๊บเราก็จะได้ตังค์ใช่ไหมคะ
<chuckles> ครับ
จากเขาเรียกว่าจากยูทูบเบอร์ใช่ไหมคะ
ครับ จากยูทูบครับ
จาก YouTube
เราเป็นยูทูบเบอร์
เราเป็นยูทูบเบอร์
แล้วเพื่อจะได้เงินเดือนจากยูทูบ
เพื่อจะได้เงินเดือนจาก YouTube นะคะ
ครับ
ในโทรศัพท์ยาย
คุณแม่ก็เห็นเห็นรุ่นพี่นะคะ เห็นรุ่นพี่ว่า พอได้พินมาเสร็จปุ๊บเราก็จะได้เป็น YouTube เต็มตัวใช่ไหมลูกอืมเราก็ดีใจนะคะ เราก็ดีใจมุ่งมั่นนะคะ วันนี้นะคะแม่สวยไทยนิยมครามสวยนะคะ แม่สวยไทยนิยมครามสวยก็ต้องขอบคุณรุ่นพี่นะคะ ที่มาให้คำแนะนำนะคะ
ครับ
ให้คำปรึกษานะคะ ผ่านมาก็แวะมาเออเป็นยังไงบ้างนะคะ ผ่านมาเป็นยังไงบ้างก็จะแวะมาให้คำปรึกษาแล้วก็อยู่เรื่อยๆนะคะ คุณแม่ไม่เป็นอะไรหรอกเพราะอ่านหนังสือไม่ค่อยออก <laughs> อ่านหนังสือไม่ออกภาษาอังกฤษไม่เป็นนะคะ แต่ก็มุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ว่าเราทำสิ่งนี้เราก็จะได้สิ่งนี้อย่างนี้ค่ะ วันนี้ถ้าเรามุ่งมั่นตั้งใจนะคะ เราก็จะได้สิ่งที่เราต้องการใช่ไหมคะลูก
ครับ
ค่ะ วันนี้คุณแม่ตั้งใจ ช่วยคนทำผ้าครามนะคะไลฟ์สดได้ก็เอามาไลฟ์ผ้าคราม ขายในราคาโปรโมชั่นนะคะขายในราคาโปรโมชั่นขายถูกมาก ฝากช่องคุณแม่ด้วยนะคะช่องไทยนิยมครามสวยแม่สวยสกลนครคุณแม่จะไลฟ์สดวันอังคารนะคะช่วงเย็นๆนะคะ แล้วก็วันพฤหัสนะคะช่วงเย็นๆนะคะแต่เสาร์อาทิตย์คุณแม่ก็จะไลฟ์ให้ชาวบ้าน นะคะอันนี้ก็จะเริ่มไลฟ์นะคะหลังจากแม่ลงคลิปนี้เสร็จปุ๊บคุณแม่ก็จะไลฟ์สดผ้าชาวบ้านนะคะช่วยเข้ามาอุดหนุนช่วยชาวบ้านนะคะเพราะว่า ชาวบ้านช่วงนี้ ไม่มีรายได้ค่ะถ้าท่านช่วยชาวบ้านปุ๊บ ก็จะช่วยต่อชีวิตให้กับชาวบ้าน หลายๆครอบครัวหลายๆกลุ่มไม่ว่าจะเป็นคน ปลูกครามคนตัดครามคนย้อมคราม
ครับ
คนมัดหมี่นะคะแล้วก็คนเย็บกระเป๋า
เดินมาทางนี้ถือให้ยายยาย
คนทอผ้านะคะคนทอผ้า
ถือให้ด้วย
คนย้อมผ้านะคะหลายๆอย่างนะคะคุณก็จะได้บุญจะได้บุญตรงนี้นะคะ
แม่คะสวัสดีค่ะ
อ๋อ อันนี้ก็คือ
อ่า
สมอนชาแนล
แม่
สมอนชาแนลใช่ไหมคะ
ได้พินแล้วใช่ไหมคะ
สมอนชาแนลเป็นยูทูบเบอร์รุ่นพี่นะคะเป็นยูทูบเบอร์รุ่นพี่ที่มาแบ่งปันนะคะมาแบ่งปันนะคะว่าเฮ้ยเราทำแบบนี้ถูกไหมเราทำนี้ถูกไหม ยังไงก็นะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณที่มา
ดีใจ ดีใจด้วยนะคะที่ได้พินแล้ว
โอ้ค่ะได้ผิดแล้วใช่ไหมคะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ดีใจ ใช่ค่ะ
ค่ะ
มันขึ้นอยู่กับตัวแม่แล้วตอนนี้ว่าจะทำเงินยังไงให้ได้เยอะที่สุด ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับแม่แล้ว
คุณแม่ก็ต้องเรียนรู้จากจากรุ่นพี่อะค่ะต้องเรียนรู้จากรุ่นพี่จากครูที่มาให้คำแนะนำนะคะครูที่มาให้คำแนะนำก็ก็ส่วนมากก็เป็นครูเสือนะคะแต่ว่าครูชิดก็แวะมาให้คำแนะนำอยู่ค่ะให้คำแนะนำอยู่แต่คุณแม่ก็ จุดประสงค์ของคุณแม่ก็คือ ไลฟ์สดผ้าคามให้ชาวบ้านมีรายได้นะคะแต่ยูทูบเบอร์นี่ ได้มาได้พินมาแล้วคุณแม่ก็ดีใจ
ได้เป็นเต็มตัวแล้วตอนนี้
เพราะว่า เราจะได้เป็น ยูทูบเต็มตัวว่าอย่างนั้นนะคะ
เต็มตัวแล้วค่ะ
ต้องเต็มตัวใช่ไหม
ถ้าไม่ได้นี้ไม่ได้เป็นนะคะ
โอ้ค่ะ
ก็ไลฟ์ไปวันๆหนึ่งนะคะตอนนี้
อ๋อ
ได้เป็นแล้วแล้วก็อาจจะมีเงินเดือนด้วย
ค่ะ โอเคขอบพระคุณมากตั้งแต่นี้ต่อไปเราก็จะตั้งใจทำงานใช่ไหมคะสิ่งใดที่ครูบอกว่ามันไม่ดีเราก็ไม่ทำใช่ไหมสิ่งใดที่ครูบอกว่ามันดีเราจะได้ทำใช่ไหมคะเพราะว่าเราทำเดินหน้ามาเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ทำแล้วมีความสุขทำไปเลยค่ะแม่
ถูกต้องเราทำแล้วมีความสุขนะคะแต่ทำตัวนี้เรามีความสุขเพราะว่าใครจะว่าเรายังไงก็ช่างนะเรามุ่งมั่นตั้งใจนะคะ
ทำ
บางที
แล้วมีเงินเดือนด้วยแล้วก็ได้ช่วยชาวบ้าน
ได้ช่วยชาวบ้านด้วยนะคะได้ช่วยชาวบ้านด้วยวันนี้แม่สวยก็จะรีบขึ้นไลฟ์สดแล้วนะคะยังไงกราบขอบพระคุณนะคะครูครูเสือนะคะครูเสือพาไปนะคะก็ให้คำแนะนำคุณแม่ตลอดเลยนะคะครูเสือพาไป ท่านท่านท่านมาธุระท่านก็แวะเข้ามาแวะมาดูว่าเอ้ยรุ่นน้องเป็นยังไงบ้างอย่างนี้ค่ะสมอนชาแนลก็เหมือนกันตอนนั้นสมอนชาแนลกับคุณแม่สูสีกันมา
ตามตัวต
สู สมอนชาแนลนะ
ตามแม่อีก
สูสีกันมานะคะ แบบ แม่ได้เจ็ดร้อยสมอนได้แปดร้อยแม่ได้แปดร้อยสมอนได้ แปดร้อยยี่สิบอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้สมอนแซงคุณแม่ไปหมื่นหมื่น sub แล้วนะคะ ก็คุณแม่ก็ค่อยๆไปนะคะ ยังไงฝากช่องคุณแม่ด้วยนะคะขอให้ตามสมอนชาแนลทันสมอนชาแนลหมื่น sub แล้วคุณแม่เพิ่งได้สามพันนะคะเพิ่งได้สามพันยังไงฝากช่องด้วยนะคะฝากช่องด้วยค่ะถึงแปดถึงแปดนาทียัง
ยัง
ยังไม่ถึงหรอต้องให้ถึงแปดใช่ไหม
อ่ะ มาพาไปดูหน้าร้านต่อ
มาดูหน้าร้านนะคะ อันนี้คือบรรยากาศของชาวบ้านนะคะ โอ้โห เรามานั่งกองกันแบบนี้แล้วตำรวจจะจับเรา
<laughs>
เขาไม่ครบ
ใส่แมสอยู่ค่ะ ใส่แมสอยู่ค่ะ
ไม่ไม่เขาบอกว่า อย่า อย่านั่งเกินห้าคนอย่างนี้ใช่ไหม อย่านั่งเกินห้าคน อันนี้เป็นแนวคนใหม่
นี่คือนะฮะพี่เสือในฐานะ ยูทูบเบอร์รุ่นพี่นะฮะแล้วก็เป็นโค้ชนะฮะเป็นโค้ชเป็นครู
รุ่นพี่ค่ะเป็นครู เรียกเรียกว่าเป็นครูนะคะพี่เตยจะเรียกครูนะ
<laughs> ก็ดีใจนะที่คุณแม่สำเร็จแล้วนะครับ
ค่ะ
สำเร็จกี่คนต้นต้นฮักก็สำเร็จจากเสือพาไป
โอ้ข้างหน้ายังมีอีกมาเยอะมาลูกค้าเหรอฮะ
ลูกค้าค่ะลูกค้ามาซื้อเสื้อค่ะ
นะคะ
อ๋อลูกค้าก็มาซื้อของทุกคนนะครับ
ต้นฮักก็สำเร็จแล้วหนึ่งคนแม่สวยยายสมอนก็สำเร็จ
ไม่เป็นไรค่ะเลือกเลย
เข้ามาเข้ามาลองข้างในไหมมีห้องลองครับ
จากเสือนะคะ
โอ้นี่คึกคักเลยนะ
ที่เห็นเห็นมีแล้วสามช่องชัวร์
อันนี้ก็เป็นผ้าชาวบ้านนะคะ เป็นผ้าชาวบ้านที่จะเอามา เอามาไร้นะคะ แบ่งปัน เอฟ ซี นะคะ เป็นผ้าชาวบ้านทอเองทำเองนะคะ ทอเองทำเองที่จะ มาไร้ในช่องไทยนิยมคามสวยของคุณแม่นะคะ วันเสาร์วันอาทิตย์แต่ก่อนจะมีถนนผ้าคามใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ตอนนี้เนื่องจากโควิดนะคะ เนื่องจากโควิด ก็จะไม่มีชาวบ้านมาขายตามถนนแล้ว แต่ว่าชาวบ้านก็จะตีรถมา หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลนะคะ เพื่อมาไลฟ์สดร้านคุณแม่นะคะ มาไลฟ์สดร้านคุณแม่นะคะ ยังไงฝาก ฝากผ้าคามด้วยนะคะ ชาวบ้านด้วยนะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ ฝากของชาวบ้านด้วยนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เนี่ยร้านเรานะคะไทยนิยมคามสวยเปิดทุกวัน เปิดทุกวันเวลา สิบโมงขึ้นไปนะคะ แล้วเรามีช่อง YouTube โทรหาแม่ได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม แปด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด ไทยนิยมคามสวยแม่สวยสกลนครค่ะ
อ่าดีใจกับคุณแม่ด้วยนะครับผมนะฮะ
ลาลา